ปัจจุบันประเทศไทยมีการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจและสังคมอย่างรวดเร็ว ด้วยความสำคัญของการศึกษา ถือว่าเป็นหัวใจหลักสำหรับการพัฒนาคุณภาพบุคลากรภายในประเทศ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ค่ะ สาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ เปิดสอนในหลักสูตรคอมพิวเตอร์ธุรกิจ ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือ ปวส นอกจากนั้นยังเปิดสอนในหลักสูตร ระบบสารสนเทศทางคอมพิวเตอร์สำหรับปริญญาตรีหลักสูตร สี่ ปี และปริญญาตรีหลักสูตร สอง ปีเทียบโอนรายวิชาค่ะ สาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ มุ่งผลิตบัณฑิตให้มีความเชี่ยวชาญในการเป็นนักปฏิบัติด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ โดยการนำนวัตกรรมทางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ มาสร้างความได้เปรียบทางธุรกิจค่ะ
สาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศมุ่งผลิตบัณฑิตให้มีความเชี่ยวชาญในการเป็นนักปฏิบัติด้านเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ โดยการนำนวัตกรรมทางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศมาสร้างความได้เปรียบทางด้านธุรกิจนะครับ สาขาวิชาจะสอนให้นักศึกษาสามารถพัฒนาซอฟต์แวร์ขึ้นมาใช้งานได้เองในหน่วยงานนะครับ การออกแบบเว็บไซต์และพัฒนาแอปพลิเคชันนะครับที่สามารถสร้างปฏิสัมพันธ์ผ่านทางหน้าจอคอมพิวเตอร์ หรือผ่านทางหน้าจอสมาร์ทโฟนของนักศึกษาได้เองนะครับ ซึ่งเป็นที่นิยมในปัจจุบันครับ สาขาวิชายังเน้นให้มีความรู้ที่หลากหลาย โดยนำวิชาที่เกี่ยวข้องกับการออกแบบสื่อนะครับ โดยมีวิชาคอมพิวเตอร์กราฟิก และวิชาสร้างสื่อผสม ที่ฝึกให้ออกแบบภาพสามมิติ การจะทำภาพยนตร์สั้นนะครับ ออกแบบสื่อดิจิตอลต่างๆได้ ทั้งนี้สาขาวิชายังสอนให้นักศึกษามีความเชี่ยวชาญในการใช้ซอฟต์แวร์สำเร็จรูป ได้แก่ซอฟต์แวร์พื้นฐานในการพัฒนาโปรแกรม ซอฟต์แวร์ด้านการออกแบบสื่อมัลติมีเดีย ซอฟต์แวร์สำเร็จรูปทางสถิติเพื่อการวิจัยนะครับ ซอฟต์แวร์สำเร็จรูปในงานสำนักงาน และใช้งานแอปพลิเคชันที่ได้รับความนิยมในปัจจุบันได้
นอกจากการเรียนการสอนในห้องเรียนแล้ว สาขาวิชายังมีการเรียนการสอนในรายวิชาสหกิจ และรายวิชาฝึกงาน เป็นระบบการศึกษาที่จัดให้มีการผสมผสาน ระหว่างการเรียนของนักศึกษาในห้องเรียน เข้ากับการปฏิบัติงานจริงในสถานประกอบการ และให้ได้ประสบการณ์โดยตรง โดยกำหนดให้นักศึกษาออกปฏิบัติงานในสถานประกอบการ ในฐานะเสมือนหนึ่งเป็นพนักงานชั่วคราว เต็มเวลาเป็นระยะเวลาหนึ่งภาคการศึกษา ซึ่งนักศึกษาจะได้มีโอกาสสร้างความเข้าใจ และคุ้นเคยกับโลกแห่งความเป็นจริง ของการทำงานและการเรียนรู้ เพื่อให้ได้มาซึ่งทักษะของอาชีพที่ตรงกับสายงานที่ได้ศึกษามา ทั้งนี้เพื่อให้นักศึกษามีความรู้ ความสามารถ เป็นผู้พัฒนานวัตกรรม เพื่อรองรับการใช้งานในอนาคต และมีความทันสมัยต่อสังคมที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ นักศึกษาที่สำเร็จการศึกษาในสาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ สามารถประกอบอาชีพได้ดังนี้ ผู้บริหารสารสนเทศขององค์กร นักเขียนโปรแกรม นักวิเคราะห์และออกแบบระบบ ผู้ดูแลระบบเครือข่าย นักออกแบบและพัฒนาเว็บไซต์ กราฟิกดีไซน์ ผู้สนับสนุนไอที ครู อาจารย์ หรือบุคลากรทางด้านคอมพิวเตอร์ เจ้าหน้าที่ในหน่วยงานธุรกิจ และสายงานอื่นๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานของรัฐ หรือหน่วยงานของเอกชน มีตำแหน่งรองรับบัณฑิตที่สำเร็จการศึกษาในสาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศอย่างแน่นอนค่ะ เพราะสาขาวิชาของเราเน้นให้นักศึกษาเป็นนักปฏิบัติด้านเทคโนโลยีสารสนเทศค่ะ